ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมใด ที่ข้าพเจ้า เคยประมาทพลาดพลั้ง ต่อคุณบิดามารดา ต่อคุณครูบาอาจารย์ ต่อญาติสนิทมิตรสหาย จะด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี แกล้งก็ดี ไม่แกล้งก็ดี ละลึกได้ก็ดี ละลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้คุณแม่เตี้ย กระแสโสม จงอโหสิกรรม ให้แก่พวกข้าพเจ้า ทุกคนทุกท่านเทิน สาธุ สาธุ อนุโมทามิเอิญขอสามตัวเด้อเตี่ยเด้อ สามตัวสามตัวสามตัว
ยังออกมาจากผลในหลาเด้อพอนี้มันแฉะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นทางที่เราจะเคลื่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เส้นทางตรงนี้นะครับที่เราจะแบกลง ดูครับดูดูดูสภาพนะครับ โลงเย็นก็หนักเดี๋ยวจะตรงนี้นะครับเราจะช่วยกันยกผ่านไปทางโน้นนะครับ เพราะฝั่งทางนี้เขาไม่ให้ผ่าน เสืบเรื่อง ประการใดไม่รู้นะครับเพราะเป็นที่ของเขาแต่ว่าเราจะเคลื่อนผ่านตรงนี้นะครับ ที่แฉะ ครับ ทุกอย่างต้องถาบูดก่อน ลงมาเลย
เอาตัวนี้ไปก่อนไงตัวหนักนี่
อืม นี่ออกทางนี้แย้มทางก็ยังไม่ยังพี่ละ ยังลุยเลย มาช่วยยก ใครที่รู้ตัวว่าป่วยไม่ต้องมา นี่ครับเส้นทางนี่ครับที่เราจะพาไปนี่ครับนี่ นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงขาดึงขาส่งคืนดึงไม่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 ดึงขากางเกงคืนเพราะว่าน้ำน้ำมันเลิก ดึงขากางเกงคืน เออ อาแม่ถือโทรศัพท์ไม่ค่อยแน่เดี๋ยวข่อยสิไปเอาลงลงลงถาบูดก่อนกระถือ
ถือกล้องยานมา ไอ้เขาลงเท้าก่อนเขาลงเท้า
โอ้โหบนน้ำหมดคนดีตัวเต่านี่ ว่าลบไปเหยียบเขาด้วยเหยียบเลยเหรอ
โอ้ เฮาเฮาเคยย่างน้ำกลนไรบ่น้ำปั้นน่ะ บุกน้ำลุยโคลน ไอ้เตี้ยเอ้ย บุกน้ำลุยโคลนเอา เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำน้ำยายเตี้ยเอ้ย เออ
เตี้ยเพิ่นมักน้ำ
เออ
คน
รับไปฟงใด เออ
ผู้ใดผู้ใดยกยายเตี้ยถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เอ๊ะ
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาว่าจะว่าจุดธูป เอาคือมาจุดพลุ เออ เออเออโอ้ยเบิ่งเด้อ
เขาวานเขาวานสตอกมาหลังศพบอก
นานาตัว อย่าหันหลังเอออย่า อย่าหันหลังอย่าหันหลัง ไปก้นเขาเลย
อยู่ก้นรถบ่
อยู่ก้นรถ อ่ะอีกก๊อกหนึ่ง คนต้นหน่อยๆจะได้นักบอกกระโดดเนี่ย
นักโรงเย็น
โรงเย็นนั่นเด้
เออ นั่นแน่หน่อย
เออ
จะขับเออจะขับรถคันนี้ไปไง อืม ให้เพื่อนแกขับแล้วเหรอ ตอนไหนอ่ะ ขับไปเลยยัง ต้องไปถามอยู่คุณเจออยู่ ไปแล้วมั้ง
เอาเร็วเอา ไป
จริงจาก
ไปก่อนเด้อ
แมนแมน
รถรถไหน
ดีครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เป็นการเป็นการ อย่าฝ่าจุดอย่าฝ่าจุดอย่าฝ่า เอาเอาอย่าฝ่าจุดพ่อเราเอาออก ซอยนี้แคบ เข้าไม่ได้ บ้านข้างๆก็ไม่ให้ตัดต้นไม้ ก็ไม่ให้ผ่านหน้าบ้านเขาอีกครับ มันต้อง ประชุมกันอีกอีกเยอะครับ โอ้โหเป็น ยกลงประมาณ ห้าสิบเมตร วางยกมาแล้วมันวางไม่ได้ครับเพราะว่ารถมันเข้าไม่ได้ ส่วนรถเข้าไม่ได้สาเหตุมาหลายอย่างหลายประเด็นนะครับเรื่องมันยาว เรื่องมันยาวครับ
เดี๋ยว อาเมนก็ได้ เออกูมีคนถือมานี่ลง ได้มายกเบิดเด้
<laughs>
ยิ่งเขาถือมาในเนาะ ของมันเบาเนาะ
ว่าไปซื้อมาเมื่อแล้วเนาะ
ก็ผู้ใต้มายกมายก
พระพระเพิ่นกับบซอยนี่เนาะ
เออ โอ้ย
แล้วบ่ฮู้แล้วบางอัน
อันนั้นเนาะแล้วก็เอาไปหา